หนทางการบำเพ็ญตอนที่ สิบสอง ฉายาใหม่ หลังจากที่ไม้ได้รับของล้ำค่าสามสิ่งแล้ว อาจารย์จินดาก็ได้กำชับให้เธอตั้งใจฟังวิธีใช้จากศิษย์พี่ จงนำสิ่งเหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้คนที่มีบุญสัมพันธ์กับเธอให้เข้าสู่หนทางการบำเพ็ญเพื่อหลุดพ้นจากภูมิวิถีหก อาจารย์จินดากล่าวต่อ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นหนทางการบำเพ็ญ ข้าจะมอบชื่อภาษาจีนให้แก่เจ้า ท่านมองไหมด้วยสายตาที่อ่อนโยน เจ้ามีชื่อว่า ซือจิน ซึ่งแปลว่า ไหมที่เปล่งประกายดุจหยกงาม ไหมรู้สึกเบิกบานใจกับชื่อใหม่ที่ได้รับ เธอค้อมศีรษะลงเพื่อแสดงความขอบคุณ ขอบคุณท่านอาจารย์มากค่ะ หนูชอบชื่อนี้มาก พี่น้อยเดินเข้ามาแสดงความยินดีกับไหม ยินดีด้วยนะ ซือจิ่นตอนนี้เราเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันแล้วนะ เธอยิ้มอย่างอบอุ่น พี่น้อยอธิบายต่อ การบำเพ็ญธรรมนั้นต้องมีอาจารย์ชี้แนะ ศิษย์พี่คอยดูแล และที่สำคัญคือ ต้องมีอาจารย์แนะนำและอาจารย์รับรองอย่างละหนึ่งท่าน พี่น้อยแนะนำให้รู้จักกับพี่ริน นี่คือพี่ริน เธอคืออาจารย์รับรองของเจ้า พี่รินเป็นหญิงสาวสวยรูปร่างดี เธอส่งยิ้มทักทายไหม อย่างเป็นมิตร ไหมพยักหน้าเข้าใจ แล้วใครคืออาจารย์แนะนำของหนูหรือคะ เธอถามด้วยความสงสัย พี่น้อยชี้ไปที่ตัวเอง ข้าคืออาจารย์แนะนำของเจ้าเอง ในการรับรองศิษย์ใหม่ อาจารย์แนะนำและอาจารย์รับรองจะต้องคุกเข่าเพื่อรับรองให้แก่ศิษย์ใหม่ต่อเบื้องบน พี่น้อยอธิบาย ไหมรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของทุกคน เธอตั้งมั่นในใจว่าจะตั้งใจบำเพ็ญธรรมให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนความไว้วางใจของทุกคน